มาดูกันดีกว่านะครับการสูญเสียมาดูเหตุการณ์การสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นะครับของไมกี้กันดีกว่านะครับจนทำให้เขานั้นมีโอกาสสูงจะเข้าด้านมืดจะมีเหตุการณ์ไหนกันบ้างไปรับชมกันเลยครับสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์ทั้งหลายวันนี้นะครับผมจะนำเสนอนะครับการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของไมกี้นะครับซึ่งตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่น่าสงสารนะครับเพราะว่าสูญเสียคนเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือว่าเพื่อนนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่มากมายเลยวันนี้ก็ลองมาดูดีกว่านะครับเหตุการณ์ไหนบ้างนะครับที่ไมกี้นั้นสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างจนทำให้เขานั้นเกือบจะเข้าด้านมืดนะครับในหลายๆครั้งนะครับแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณและไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่าเริ่มต้นที่เหตุการณ์แรกการสูญเสียบาจิซึ่งนับได้ว่านะครับเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างสำคัญเลยในชีวิตนะครับของไมกี้เลยก็ว่าได้เพราะหลายคนนั้นอาจจะพุ่งเป้านะครับหรือคิดว่าไมกี้นั้นเนี่ยสนิทนะครับเพียงแค่กับดราเค่นเท่านั้นแต่จริงๆแล้วไมกี้นะครับสนิทกับบาจิมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ feel แบบเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กเลยบ้านอยู่ใกล้กันไม่ว่าจะเป็นการเล่นการฝึกต่อยตีนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ล้วนแล้วแต่มีบาจิอยู่เคียงข้างเสมออีกทั้งนะครับหากไม่ได้ทาเคมิจินั้นนะครับมาช่วยเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์นะครับหรือแม้กระทั่งบาจินั้นนะครับไม่ยอมที่แบบว่าจะแทงตนเองแล้วล่ะก็นะครับไมกี้นั้นนะครับก็จะเข้าสู่ด้านมืดนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับก็สูญเสียเพื่อนที่รักไปนะครับและไอ้คนที่ฆ่าในตอนนั้นก็คือคาสึโทระด้วยซึ่งคาสึโทระนั้นนะครับไม่ใช่แบบว่าแค่เป็นคนที่แบบว่าจัดการบาจิเท่านั้นอีกทั้งยังเป็นส่วนสำคัญนะครับที่จัดการพี่ชายของตนเองด้วยเรียกได้ว่ามันเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นะครับของไมกี้เพราะว่าสูญเสียนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนของตัวเองอย่างคาสึโทระหรือแม้กระทั่งสูญเสียบาจิไปนะครับแบบไปลับเลยเรียกได้ว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่และอาจจะทำให้ไมกี้นั้นเข้าสู่ด้านมืดได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้มาต่อที่เหตุการณ์ที่สองนะครับการสูญเสียพี่ชายของตนเองโดยพี่ชายของไมกี้นั้นนะครับก็คือชินิชิโร่ซาโนะนะครับหรือว่าเป็นหัวหน้าแก๊งแบล็กดากอนรุ่นที่หนึ่งซึ่งชินิชิโร่นั้นนะครับเปรียบเสมือนเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับไมกี้เลยนะครับเป็นทั้งพี่ชายก็ได้เป็นทั้งพ่อของตนเองหรืออะไรก็ได้นะครับเป็นได้หมดเลยเพราะว่าไมกี้นั้นนะครับรักนะครับแล้วก็เคารพในตัวของพี่ตนเองมากๆเลยนะครับก็ feel แบบว่ามีพี่นะครับทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กับตนเองแต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันได้เกิดขึ้นนะครับในวันก่อนวันเกิดของไมกี้นะครับเพื่อนของไมกี้เนี่ยก็จะมีบาจิกับคาสึโทระทั้งสองคนนี้นะครับต้องการจะหาของขวัญวันเกิดนะครับให้กับไมกี้จึงคิดจะไปขโมยรถมอเตอร์ไซค์มาซึ่งปรากฏว่านะครับมอเตอร์ไซค์ที่ขโมยแล้วก็ร้านที่จะไปขโมยนั้นนะครับดันเป็นร้านของพี่ชายของไมกี้และคาสึโทระนั้นนะครับต้องการแบบว่าเก็บหลักฐานนะครับ feel แบบไม่อยากจะถูกจับได้นะครับจึงพลั้งมือในการไปฆ่านะครับในตัวของชินิชิโร่พี่ชายของไมกี้ไป และหลังจากนั้นนะครับไมกี้ก็คือสูญเสียพี่ชายของตัวเองไปแล้วหนึ่งและก็สูญเสียเพื่อนรักของตัวเองอีกหนึ่งนะครับอย่างคาสึโทระจึงนับได้ว่านะครับเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของไมกี้เลยนะครับในวัยเด็กของเขามาที่เหตุการณ์ต่อไปการสูญเสียน้องสาวอย่างเอมะก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีแหละครับว่าไมกี้นั้นนะครับก็มีน้องสาวนะครับอย่างเอมะอยู่นะครับซึ่งทั้งสองคนนี้ก็รักกันดีมากๆเลยและส่วนหนึ่งเลยนะครับที่ไมกี้นั้นยังเป็นคนดีคนเดิมเพิ่มเติมนะครับด้วยความแข็งแกร่งได้เนี่ยเนื่องด้วยว่านะครับมีน้องสาวเนี่ยคอยแบบว่าค้ำชูคอยดูแลพี่ชายของตนเองอยู่นะครับแต่หลังจากเหตุการณ์ที่ทางด้านของเอมานั้นนะครับเสียชีวิตไปนะครับเนื่องด้วยว่าถูกเจ้าคิสกินั้นทำร้ายไปนะครับหลังจากนั้นนะครับก็คือเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ก็คือทางด้านของไมกี้เนี่ยไม่มีกระจิตกระใจเลยนะที่จะไปต่อสู้นะครับกับแก๊งเทนจิกุต่อจึงทำให้ในตอนนั้นก็เหลือเพียงแค่ทาเคมิจิเท่านั้นที่เป็นคนระดับหัวหน้านะครับของแก๊งโตเกียวมันจิไคนะครับในการไปต่อกรกับแก๊งเทนจิกุถึงแม้ว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับไมกี้นั้นเนี่ยก็คือจะไปร่วมในการต่อสู้แต่ถ้าพูดถึงนะครับการสูญเสียคนในครอบครัวคนสุดท้ายของไมกี้ไปนะครับโอ้โหนี่ถือว่าเป็นเหตุการณ์ครั้งใหญ่เลยนะน้องสาวเพียงคนเดียวของตนเองนะครับแล้วก็คนสุดท้ายในครอบครัวนะครับที่สูญเสียชีวิตไปนะครับในเหตุการณ์สำคัญขนาดนี้มาที่เหตุการณ์ต่อไปนะครับการยุบแก๊งโตเกียวมันจิไคนะครับซึ่งแน่นอนการยุบแก๊งโตมันนั้นนะครับหลายคนจะคิดว่าเป็นการสูญเสียได้ยังไงในเมื่อไมกี้นั้นเป็นคนตัดสินใจในการยุบแก๊งเองแต่จริงๆแล้วเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับที่ทำการยุบแก๊งนี้เนื่องจากว่าไมกี้นั้นนะครับต้องการจะปกป้องทาเคมิจิแล้วก็เพื่อนๆในแก๊งหลังจากที่เขานั้นรู้เรื่องราวเลยครับว่าอนาคตนั้นนะครับแก๊งโตมันเนี่ยถ้าหากเติบโตขึ้นมันจะเป็นผลกระทบนะครับต่อเพื่อนๆในแก๊งหลังจากนั้นนะครับไมกี้ก็เลยตัดสินใจในการที่เขานั้นจะยุบแก๊งนี้ไปนะครับทั้งที่จริงแล้วเนี่ยแก๊งโตมันนะครับมันเหมือนเป็นแก๊งในฝันของเขาแก๊งที่เขาสร้างขึ้นมานะครับจากที่ว่ามีบาจิสร้างมาใช่ไหมแล้วก็เขาหวังว่าแก๊งนี้เนี่ยจะเป็นแก๊งนะครับที่สนุกสำหรับเขานะครับ feel แบบเพื่อนๆนะครับก็มาอยู่ในแก๊งนะครับขับมอเตอร์ไซค์เล่นกันนะครับใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแต่แน่นอนนะครับในเมื่อหนทางข้างหน้านั้นจะเป็นอุปสรรคต่อทุกคนนะครับไมกี้จึงตัดสินใจในการจะยุบแก๊งนี้ไปนะครับเพื่อที่จะปกป้องทุกคนนะครับมันเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของไมกี้แต่เพียงแค่ว่าไมกี้นั้นนะครับไม่ได้แสดงให้พวกเราได้เห็นนะครับว่าเขานั้นรู้สึกเสียใจหรือว่าสูญเสียมากน้อยแค่ไหนนะครับกับการสูญเสียแก๊งทั้งแก๊งไปมาต่อที่เหตุการณ์ต่อไปนะครับการสูญเสียอิสรภาพนะครับตอนที่เขานั้นตั้งแก๊งบอนเทนโดยจะเป็นเหตุการณ์หลังจากที่ยุบแก๊งโตมันไปนะครับหลังจากนั้นเนี่ยไมกี้นะครับก็คือจะไปสร้างแก๊งใหม่มานะครับอย่างแก๊งคันโตมันจิไคและในท้ายที่สุดแล้วเขานั้นนะครับสามารถชนะนะครับสงครามสามเทพได้และเขาก็ทำการรวบรวมนะครับทั้งสามแก๊งมารวมกันจนเกิดกลายเป็นแก๊งบอนเทนขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนอาจจะดูสวยหรูนะครับแต่ปรากฏว่าการที่ไมกี้นั้นนะครับอยู่ในแก๊งบอนเทนนั้นนะครับเขาไม่มีความสุขเลยเพราะเขานั้นนะครับนอกจากจะต้องปกป้องเพื่อนๆของตนเองมันยังมีเบื้องลึกเบื้องหลังบางอย่างนะครับคือปัจจุบันนี้เนี่ยมันยังไม่ได้เปิดเผยนะครับแต่เป็นสิ่งหนึ่งที่ไมกี้นั้นทุกข์ทรมานสุดๆเห็นได้นะครับจากขอบตาที่โคตรจะดำนะครับไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับในท้ายที่สุดคนอย่างไมกี้นั้นนะครับต้องร้องไห้ออกมาและขอร้องนะครับให้ทาเคมิจินั้นช่วยย้อนกลับไปในอดีตเพื่อแก้ไขชีวิตของตนเองให้มันดีขึ้นไปกว่านี้นะครับซึ่งแน่นอนนะครับมันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดของไมกี้ และเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของเขาด้วยนะครับกับอิสรภาพต่างๆของเขานะครับที่เขานั้นจะต้องปกป้องคนอื่นแต่เขาต้องกลับเป็นคนที่ทุกข์ทรมานแทนมาต่อที่เหตุการณ์ต่อไปการสูญเสียดราเคนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวละครอย่างดราเคนนั้นเนี่ยก็เจียนไปเจียนอยู่หลายครั้งแล้วใช่ไหมล่ะครับแต่ปรากฏว่านะครับเพราะการย้อนกลับมาแก้ไขอดีตนะครับของทาเคมิจิหลังจากที่ไมกี้นั้นขอร้องให้มาแก้ไขทำให้นะครับเกิดการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นนะครับเพราะก่อนหน้านี้จริงๆแล้วเนี่ยดราเคนนั้นต้องไม่ตายนะเพราะว่าต้องมีชีวิตเหลือรอดแต่ด้วยความที่ว่าทาเคมิจินั้นมาแก้ไขอดีตนะครับและเขานั้นเกือบโดนฆ่าตายนะครับจึงทำให้นะครับเกิดเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นเพราะว่านะครับทางด้านของดราเคนนั้นได้มาปกป้องทาเคมิจินะครับก็คือช่วยเหลือทาเคมิจิไม่ให้ตายจนในท้ายที่สุดแล้วนะครับก็คือเกิดโศกนาฏกรรมเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าดราเคนนั้นต้องเป็นฝ่ายที่ตายแทนและแน่นอนนะครับทางด้านของไมกี้นั้นนะครับก็คือสนิทกับดราเคนสุดๆเลยเปรียบเสมือนเป็นคู่หูกันการที่คู่หูของตัวเองนั้นนะฮะมาตายแบบนี้นะครับมันเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นะครับสุดๆในชีวิตของเขาเลยคือตอนเนี้ยเขาแทบไม่เหลือใครจริงๆและเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเพื่อนรักเอ่ยนะก็ตายไปหมดแล้วหรือแม้กระทั่งนะครับครอบครัวของเขาก็ตายนะครับจึงทำให้มันก็เลยเป็นโอกาสสูงมากๆที่ทางด้านของไมกี้นั้นนะครับจะเข้าสู่ด้านมืดนะครับทุกสิ่งที่หลายคนกลัวนะครับไมกี้จะไปในจุดนั้นบอกเลยแหละครับว่าในภาคนี้เนี่ยมีโอกาสสูงสุดๆเลยนะครับที่ไมกี้จะเป็นคนแบบนั้นนะครับเหมือนที่หลายคนนั้นต้องหวาดกลัวก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นเหตุการณ์การสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของไมกี้นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับครอบครัวของเขาแก๊งของเขาหรือแม้กระทั่งเพื่อนของเขาซึ่งแน่นอนชีวิตของเขานั้นน่าสงสารนะไมกี้นะครับถึงแม้จะเก่งแข็งแกร่งเพียงไหนเขานั้นนะครับเป็นคนที่จิตใจดีมากๆเลยนะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะครับหล่อหลอมทำให้เขานั้นต้องสูญเสียเพื่อนๆหรือครอบครัวของเขาไปด้วยความที่ว่าเขาแข็งแกร่งนะครับผู้คนนั้นอยากจะได้ตัวของเขาเหลือเกินนะครับจึงทำให้เกิดโศกนาฏกรรมต่างๆมากมายในชีวิตของเขาและเพื่อนๆนะครับคิดยังไงกันบ้างนะครับลองคอมเมนต์มาและรับชมอะไรนะครับคอมเมนต์มาเหมือนเดิมเนาะและสำหรับใครที่ไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ